สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูวิสอนแน่นอนเลย คาบนี้ต้องเป็นคาบวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องวัสดุและสสารค่ะ ว้าว วัสดุ ทุกคนคิดถึงอะไรคะ และสสารคืออะไร งงไปหมดเลย ใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เริ่มจากวัตถุก่อนเลยนะคะ วัตถุก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งที่เราสามารถมองเห็นและก็จับต้องได้นั่นเองค่ะ ส่วนวัสดุนะคะ ก็คือสิ่งที่นำมาใช้ทำวัตถุหรือสิ่งของใช้ต่างๆนั่นเองค่ะ เช่นเซรามิก แก้ว โลหะ แล้วก็พลาสติกค่ะ ซึ่งวัตถุหนึ่งนะคะ สามารถทำมาจากวัสดุได้หลายชนิดนะคะ เช่นแก้วน้ำ ทำมาจากแก้ว พลาสติก เซรามิก หรือทำมาจากโลหะก็ได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงสามารถแบ่งวัสดุตามสมบัติทางกายภาพได้ทั้งหมด สาม ประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ประเภทโลหะ จะได้มาจากการถลุงแร่โลหะนั่นเอง เป็นวัสดุที่มีความแข็ง ทนทาน มันวาว ตีเป็นแผ่นหรือเป็นเส้นได้นะคะ นำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดี สองนะคะ เซรามิก ได้มาจากวัตถุดิบพวกดิน หิน แล้วก็ทรายนะคะ เอามาขึ้นรูปผ่านความร้อนสูง เซรามิกนะคะ จะมีความแข็งแต่ว่าเปราะนะคะ ส่วนวัสดุประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือพอลิเมอร์นั่นเอง เป็นวัสดุที่ได้มาจากธรรมชาติ เช่น ฝ้าย ยางพารา นะคะ หรือวัสดุที่ได้มาจากการสังเคราะห์ เช่น พลาสติกนะคะ วัสดุกลุ่มนี้นะคะ จะมีน้ำหนักเบา มีสีสัน สวยงาม แล้วก็เป็นฉนวนไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าวัสดุทั้งสามชนิดนะคะ จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันออกไปเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะมาเรียนรู้สมบัติทางกายภาพของวัสดุแต่ละชนิดกันค่ะ คุณสมบัติที่หนึ่งนะคะ ก็คือความแข็งของวัสดุ สอง สภาพยืดหยุ่นของวัสดุ สาม การนำความร้อนของวัสดุ และคุณสมบัติสุดท้ายที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือการนำไฟฟ้าของวัสดุนั่นเองค่ะ สมบัติของวัสดุด้านความแข็งนะคะ ก็คือความทนทานต่อการขูดขีดของวัสดุเมื่อมีแรงมากระทำ ดังนั้นการทดสอบความแข็งนะคะ ก็ง่ายๆมากเลยค่ะ นำวัสดุนั้นมาขูดขีดกันหรือมาถูกันนั่นเอง เช่น ถ้าเกิดเราใช้ตะปูนะคะ มาขูดบนไม้ อะไรเกิดรอยคะ ถูกแล้วค่ะ ไม้เกิดรอย แสดงว่าตะปูเป็นไงคะ ตะปูแข็งกว่าไม้นั่นเองค่ะ สมบัติของวัสดุด้านสภาพยืดหยุ่นของวัสดุนะคะ จะเป็นสมบัติของวัสดุที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพเมื่อมีแรงมากระทำ ไม่ว่านักเรียนจะออกแรงดึง แรงดันก็ได้นะคะ แล้ววัตถุนั้นยังกลับมาสู่สภาพเดิมได้นะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ สปริง ตัวอย่างเช่น หนังยาง ลูกโป่ง ฟองน้ำนะคะ เมื่อนักเรียนออกแรงกระทำวัตถุเหล่านั้น นักเรียนจะพบว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ แต่เมื่อนักเรียนปล่อยวัตถุนั้น มันจะกลับสู่สภาพเดิมนั่นเอง เราเรียกคุณสมบัตินี้ว่าคุณสมบัติสภาพยืดหยุ่น คุณสมบัติต่อมานะคะ ก็คือคุณสมบัติการนำความร้อน ก็หมายความว่าวัตถุนั้นสามารถให้ความร้อนผ่านไปได้นั่นเอง ตัวอย่างเช่นในการทดลองนี้เรียนจะเห็นว่านำวัตถุนะคะ เหล็กแก้วไม้อลูมิเนียมและทองแดงนะคะ มาเสียบเข้ากับหม้อแล้วก็ผ่านความร้อนเข้าไปนะคะ สังเกตดูที่ดินน้ำมัน นักเรียนคิดว่าดินน้ำมันอันไหนจะละลาย อ่า แน่นอนค่ะ ดินน้ำมันที่เป็นตัวนำความร้อนจะละลาย นั่นก็คือ ทองแดง อลูมิเนียม แล้วก็เหล็กนั่นเองค่ะ จะละลาย ส่วนไม้กับแก้วนะคะ จะไม่ละลายค่ะ เพราะว่าไม้กับแก้วเป็นฉนวนความร้อนนั่นเองค่ะ คุณสมบัติสุดท้ายนะคะ ก็คือคุณสมบัติการนำไฟฟ้า ก็คือเป็นการยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านวัตถุนั้นนั่นเอง ก็จะมีตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าคล้ายๆกับตัวนำความร้อนและฉนวนความร้อนเลยค่ะ ตัวนำไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดี เช่นโลหะต่างๆ เงิน ทอง ทองแดง เหล็ก ส่วนฉนวนไฟฟ้านะคะ ก็คือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านหรือไหลผ่านได้ไม่ดีนะคะ เช่น แก้ว ผ้า ยาง และก็ไม้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าที่เราพบในชีวิตประจำวัน เช่น หม้อไฟฟ้านี้นะคะ ตัวนำไฟฟ้าก็คืออลูมิเนียม ส่วนฉนวนไฟฟ้าก็คือพลาสติกที่หุ้มอยู่ด้านนอกนั่นเองค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือสายไฟ ตัวที่เป็นตัวนำไฟฟ้าก็คือทองแดง ลวดทองแดงอยู่ด้านในนะคะ ส่วนฉนวนไฟฟ้าก็คือพลาสติกที่หุ้ม สายไฟที่อยู่ด้านนอกนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เรียนรู้วันนี้ ได้รู้จักความหมายของคำว่าวัตถุ วัสดุ สามารถจำแนกประเภทของวัสดุได้ทั้งหมด สามประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือนี่เลยค่ะ โลหะนะคะ สองคือเซรามิกค่ะ และสามคือพอลิเมอร์นะคะ เราแบ่งเป็นทั้งหมดสามประเภทด้วยกัน และนะคะ เรายังแบ่งสมบัติของวัสดุทั้งสามชนิดนี้ได้เป็นทั้งหมดสี่สมบัติด้วยกันนะคะ หนึ่งคือสมบัติความแข็ง สองความยืดหยุ่น สามการนำความร้อน และสี่การนำไฟฟ้านะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว ลองไปทบทวนทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ แล้วส่งมาอวดคุณครูนะคะ ผลงานของตัวเอง ไว้เจอกันใหม่คาบหน้านะคะ คาบนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ